สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้ในครอบครัวอีโคคาร์ประหยัดนะครับ วันนี้ผมเอา nissan almera ปี 2012 มาขายในราคาที่เอื้อมถึงแตะต้องได้ สีสันจัดว่าสวยงามมาก สีสันนี่คือเงาเป็นประกายทั้งคันไฟหน้านี่ใสมากเลยนะครับ ทุกจุดยังอยู่แบบสภาพสมบูรณ์ กระจังหน้าโลโก้นิสสันต่างๆ โครเมียมนะครับ ไม่ลอกไม่ดำ ล้อคันนี้เป็นล้อแม็กของเดิมคู่ตัวสภาพยางดีทั้ง 4 เส้น มาทางด้านข้างของตัวรถไม่ว่าจะเป็นทางด้านแก้มกันชนนะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาจะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง จะเป็นสีเดียวกับตัวรถขอบยางขอบคิ้วทุกจุดนะครับยังแนบสนิทมาทางด้านท้าย ไฟยังอยู่สภาพสวยๆอยู่นะครับ พร้อมกับฝากระโปรงหลังโลโก้นิสสันและมีสปอยเลอร์หลังและไฟเบรกดวงที่ 3 จะมีเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 2 จุดสำหรับบอดี้และตัวถังของ Almera 2012 คันนี้อยู่สภาพเดิม clean กระจกทุกบานยังเป็นของเดิมของแท้ของนิสสันหลังคาทุกจุดไม่ผุแน่นอน รูปทรงขนาดตัวรถมีขนาดที่ไม่เล็กและไม่ใหญ่ที่สำคัญได้ความประหยัด สำหรับภายในของ Almera คันนี้นะครับพวงมาลัยเป็นของเดิมคู่ตัวสภาพพวงมาลัยไม่ลอกไม่ถลอก อุปกรณ์อำนวยความสะดวกคันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เพราะเป็นรถแนวอีโคคาร์แนวเน้นประหยัดประหยัดเป็นหลักเลย กระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งซ้ายและฝั่งขวา พร้อมกับพับไฟฟ้า กระจกหน้าต่างนะครับ ไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง 4 บานมาทางคอนโซลทางด้านหน้ายังอยู่ในสภาพ clean นะครับ เป็นพลาสติกอัดขึ้นรูป ทางด้านช่องแอร์ยังอยู่ครบสมบูรณ์ จอ จะมีไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับ สามารถใส่แผ่น CD เชื่อมต่อ USB ระบบแอร์ทุกจุดนะครับคันนี้ถือว่าหนาวถือว่า clean ทางด้านหน้าจะวางแก้วได้ 2 ตำแหน่ง หัวเกียร์ยังอยู่สภาพสวยๆนะครับคันนี้เกียร์เวลาขับ smooth มากไม่กระชากไม่กระตุกเป็นระบบเกียร์ CVT มาทางด้านเบาะผมบอกเลยนะครับว่า Almera คันนี้สภาพสวย clean มาก เบาะเป็นเบาะผ้านะครับไม่ว่าจะเป็นปีกเบาะ ที่รองเบาะหรือพนักพิงหรือที่รองศีรษะนะครับ ทุกจุด ยังอยู่ในสภาพแบบผ่านการใช้งานมาน้อยอยู่ในสภาพที่สวยมากคันนี้ มาทางด้านหลังนะครับรถ อีโคคาร์คันนี้นะครับ ออกแบบมาได้ดีมากนะครับ เพราะว่าทางด้านหลังเนี่ยนั่งสบายกว้างขวางสำหรับห้องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับ สภาพนี้แบบ clean มากสวยใสมากนะครับคันนี้เจ้าของเดิมได้ทำการสปามาทั้งคันแล้วไม่ว่าจะเป็นภายในซอกหรือทางด้านท้าย อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ อุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงหรือยางอะไหล่ มาทางด้านห้องเครื่องนะครับสำหรับ Nissan Almera ปี 2012 คันนี้นะครับ เริ่มจากทางด้านคานหน้านะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ผ่านอุบัติเหตุหนัก ไม่ผ่านการจมน้ำคันนี้เป็นเครื่อง 1,200 ซีซีได้ทั้งความประหยัดน้ำมันมากนะครับ ใครท่านเน้นความประหยัดคันนี้ตอบโจทย์ อัตราเร่งถือว่าไม่อืด เพียงพอกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน สรุปเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว Nissan Almera คันนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับ สวยทั้งภายนอกภายในเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ ภายนอกนะครับไม่มีตำหนิภายในสะอาด clean ไม่เหม็นอับ อุปกรณ์ทุกอย่างที่นิสสันให้มานะครับ ใช้งานได้ที่สำคัญคันนี้ประหยัดน้ำมันมาก ราคาเพียงแค่ 132,000 บาท รถคันนี้มือเดียวป้ายแดง มาทดลองขับได้เลยนะครับ ที่พิษณุโลก ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทร 0836314666 ราคา 132,000 บาท ราคานี้พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ